ผมอะมีทองใช่ไหมทองอันสุดท้ายอะตอนที่ขายอะก่อนไป Ten Fight Ten ไม่กี่วันเนี่ยชีวิตผมแบบมันเป็นอะไรที่มันแย่ก็แย่แต่มีความสุขก็มีความสุขนะผมช่วงนั้นอะติดถ่ายกุ้ง <laughs> ผมไปบ่อกุ้งแล้วก็แบบเอาเงินทั้งชีวิตอะไปซื้อกุ้งอะกุ้งกามกามอะเพื่อไปปล่อยแม่น้ำเจ้าพระยากับปล่อยที่คลองประปาปล่อยทุกวันอะจนจนไม่เหลือตังค์แล้วอะจนตอนนั้นมันเหลือทองอยู่แบบสิบบาทมั้งผมก็ขายทองอะจนทองอันสุดท้ายอะบาทนึงไปขายตอนกลางคืนอะเข้าร้านทองไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อกุ้งอะไม่มีอะไรกินเลยนะพี่ตัวผมอะเอาเงินไปซื้อกุ้งแล้วก็ ปล่อยกุ้งไม่เหลือตังค์เลยนะชีวิตอะมันก็คงเป็นดวงเหมือนที่แบบเราช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยมันก็เลยกลับมาได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไปนั่งอยู่เขาก็พูดถึงกุ้งด้วยไงว่าแบบเฮ้ยสงสัยเนี่ยมันนั่งหน้าไม่สนุกเนี่ยมันมันอยากไปปล่อยกุ้งอยู่อะไรเงี้ยคนเลยตลกคนเลยอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบเรากลับมาแบบมีงานได้อะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆตอนนั้นชีวิตผมอะไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว